ยินดีต้อนรับสู่ Worldyssey นะครับ กับช่วง WarpPoints เปิดจุดวาร์ปทราบจุดเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬานะครับสวนหลวงสแควร์นะครับ เราอยู่กับใครครับเนี่ย
น้ำตาลเองค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงสิสวยขนาดนี้มีอยู่คนเดียว
แต่ในทริปญี่ปุ่นกับสิงคโปร์ไม่น่าใช่แบบนี้นะครับ
มันก็ต้องมีพัฒนาการบางฟ้าปัจจุบันก็คือแบบน่าจะอยู่ช่วงที่ดีที่สุด
อ๋อแค่ว่าใส่หน้ากากหรือเปล่าครับ รอเล่นนะครับ เพื่อนสวยขึ้นจริงๆนะครับ มีพัฒนาการนะครับ
อ๋อ
แปลงร่างนะครับ วันนี้เราจะพากันไปที่ร้านบอร์ดเกมร้านนึง ร้านที่จะไปในวันนี้มันเข้ากับธีมเพจเรามาก เรื่องของเกมเกมอะเนาะ ซึ่งร้านเนี้ยเราบอกว่าเป็นร้านแบบในความทรงจำของพวกเรามากนะ สมัยเมื่อก่อนที่แบบเหมือนบอร์ดเกมมันยังไม่ค่อยแพร่หลายเนาะ นั่งรถจากต่างจังหวัดเพื่อมาเล่นที่นี่ คือทอมาถึงเนี่ยครับ เป็นร้านที่เดินทางสะดวกนะครับ ใกล้ บี ที เอส นะครับ บรรยากาศดี เกมเยอะ แล้วสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากนะ เพราะว่ามันต่างจากร้านบอร์ดเกมอื่น คือธีมร้านเขาดีมาก คือเวลาเล่นบอร์ดเกมเนี่ยเราก็จะนึกถึงพวกตัวหมากตัวลูกเต๋าใช่ไหม ร้านเนี้ยเขาตกแต่งกันในธีมลูกเต๋า แล้วทุกอย่างเป็นลูกเต๋าหมดเลย เป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย
เออใช่
น่ารักมากๆเลย อ่ะพูดอย่างเงี้ยคิดว่าสายบอร์ดเกมเขาคงรู้อยู่แล้วนะว่าร้านเนี่ยคือร้านไหน เพราะว่า ดังมาก แต่สำหรับคนอื่นๆนะครับที่เริ่มสนใจบอร์ดเกมและอยากจะหาที่นั่งชิลทำกิจกรรมสนุกๆกับเพื่อนนะ วันนี้เราจะพาไปเปิด map ใหม่กัน
นี่ร้านเป้าหมายของพวกเรา DiceCup แค่ชื่อร้านก็มีลูกเต๋าแล้ว เหลี่ยมตั้งแต่หน้าประตูยันโคมไฟเลย ส่วนอื่นๆของร้านก็ตกแต่งโดยใช้ธีม แปด บิต ทั้งรูปตัวหนังสือ กลิ่นอายความเป็นเกมมาเต็ม ร้านมีหลายโต๊ะนะครับ คนจะเยอะช่วงเย็น แต่ไม่ต้องกลัวไม่มีที่นั่ง เพราะร้านมีชั้นสองรองรับคนได้อีกเพียบ แถมมีห้อง วี ไอ พี ด้วยนะ พาเพื่อนกันมาได้ทั้งแก๊งเลย เกมในร้านก็มีเพียบ จนตอนนี้ต้องซื้อชั้นวางเพิ่มเลยล่ะ ร้านเปิดมาได้ ห้า ปีแล้วนะครับ ฉะนั้นเกมเนี่ยครบทั้งเกมเก่าเกมใหม่แน่นอน แต่ถ้าใครกลัวจะแย่งกันเล่นก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เกมดังๆเนี่ยทางร้านมีเตรียมไว้ สองถึงสาม ชุดแน่ นอกจากเกมซองการ์ดและลูกเต๋าแล้ว ร้านก็ยังมีเมนูอาหารให้เลือกได้ทั้งของคาวของหวานเลยนะครับ นี่เมนู signature ของร้าน Dice Toast หั่นเป็นลูกเต๋าตามธีมเลย แก้วน้ำก็ยังเป็นทรงลูกเต๋าด้วยนะ เอาล่ะ เพื่อนๆพี่ๆมากันครบแล้ว ได้เวลาเล่นเกมกันเลย สำหรับเกมที่พวกเราจะเล่นกันในวันนี้ คือเกมนักสืบวิญญาณนะครับ เป็นเกมที่เราจะสวมบทเป็นนักสืบ แม่หมอ แม่ชีที่มีพลังสื่อสารกับวิญญาณได้ ผ่านกระดาน การ์ด และอุปกรณ์ต่างๆ โดยมีเป้าหมายคือต้องรู้ให้ได้ก่อนเพื่อนว่าผีเนี่ยตายยังไง
อันนี้เป็นพนักงานร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นพาร์ทไทม์ชั่วคราว
โอเคครับ
ขอเก็บเงินเดือนให้เขาทีหลัง
ถามพี่เขาหรือยังครับ
ถามความสมัครใจ
ล้อเล่นนะครับ ที่จริงพี่เขาจะเป็นคนเซตเกมมาสอนวิธีเล่นให้ แต่พวกเราบางคนเคยเล่นมาก่อนแล้วครับ
นี่มันมีลวดด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่จะใช้สำหรับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
แกเป็นผีใช่ไหมนักสืบเราต้องไปตายหนึ่งคนก่อนไปคุยกับผีไม่รู้เรื่อง
คือเราจะเล่นผีถ้วยแก้ว
ใช่แล้วมันคือผีถ้วยแก้ว
ถ้วยแก้วด้วย
ซึ่งมันสนุกมาก ถามว่าเคยเล่นยังยัง
ใช่แล้วล่ะครับ ความสนุกของเกมนี้ก็คือ คนที่เป็นผีต้อง create คำใบ้ให้ได้จากอุปกรณ์พวกนี้แหละ มีทั้งกระดานผีถ้วยแก้ว ลวด ไพ่ทาโร่ พูดหนึ่งคำหรือพูดแบบไม่ออกเสียง ทำท่าทาง บอกลักษณะด้วยชาร์ต วาดรูป และเขียนหลังคนถาม
อันนี้คือเส้น
เอามีอีกเส้นเหรอครับ
ส่วนอันนี้เส้นหยิกหยุยดำด
อันนี้อันนี้ฝรั่ง อันนี้แก่แล้ว
ำยังใหม่อยู่ เพราะว่า
ไม่มีใครรู้เลยว่าพูดถึงอะไร
ส่วนอันนี้ดัดไม่ค่อยง่าย
อะไรยาก
ลวดลวดลวดอะไร
ดูหยดเลือดว่าตายตรงไหนใช่ไหม
นี่ไงเลือดขึ้นหน้าเอาไม่ใช่
ซึ่งซึ่งมันจะบอกในนี้เลยนะ
เป็นมาก
ปกติมันเยอะขนาดนี้ปะ
ไม่
เอ้าทำไมมันเยอะจัง
นี่ เป็นครั้งนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เยอะขนาดนี้
ยุงกัดแน่นอนเลยเสียเลือด
ก่อนอื่นเราจะต้องเลือกก่อนว่าเราอยากจะได้เบาะแสอะไร ก็คือมีใครทำไมที่ไหนอย่างไร แล้วก็อาวุธที่ใช้ฆ่าคืออะไรใครผีจะตรวจการบ้าน
เอออย่างไรละกัน
อย่าง
โอ้
เหรอวะ อะไร
อ๋ออ๋อ
ถุงน่อง
เนอะแต่เออ
มีเลือกสีด้วยเหรอ
ตาสีฟ้าแน่นอน เฮ้ย เป็นคนไฟแรง
แล้วแก่กับไม่แก่แสดงว่ามันไม่ได้ระบุใช่ไหม ได้โอเค น้ำตาลแกให้ฉันแค่นี้ใช่ไหมฉันจะไม่เผากงเต็กไปให้แก
It's only game. Why you have to be mad?
หนูเคยบอกไว้แล้วนะว่าฆาตกรไม่จำเป็นต้องเป็นคน
เอาแก๊สชัวร์เลย เขาอาจจะทำอาหาร
ไม่นึกถึงภาพเดอะซิมอ่ะ
แล้วคือไฟฟ้าด้วย เอ้ยเอ้ย ใช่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 ชิบหายแล้วกูฉลาดขึ้นมาทันทีเลย บอกคำใบ้คนอื่นเรียบร้อย แล้วกูก็อัจฉริยะทันที
คำหนึ่งค่ะ
หนึ่งคำ
แต่ว่าไม่ห้ามออกเสียง
ไม่เอาพวกสระอูนะมันจะเป็น อ๋อไม่มี
ใครใคร นั่นไงว่าแล้ว
อ่าได้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
เอาทีเดียวห้าเลยเหรอ
ก็สรุปน้ำตาลก็จะเขียนว่าคอหอสตก็เป็นความเห็นส่วนตัว
มีมีให้แค่สี่ตัวเหรอไหนบอกมีห้า
แต่ว่า
อันนี้ตัวดอเด็กก็มองไม่
เห็นทำได้แค่นี้ตลอดเลย
ทำไมรู้สึกมันยากทุกอย่าง
เออใช่ ไปตายที่มันง่ายๆหน่อยได้ไหม
มาโดนสิง นี่คือวาดรูปหรือว่าเขียนตัวหนังสือ
ใครเรียนวิทย์วะก็จะคิดว่าเป็นแผงวงจรแล้วตอนเนี้ย
อะไรอะ
อันนี้คือหน้าตาอาวุธจริงๆเหรอ หรือว่ามีใครทำอะไรตกพื้นในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยหยิกหยุยดำๆเป็นเส้นๆเชียว
เดี๋ยวนี่เสร็จแล้วเหรอ นี่เสร็จแล้วเหรอ
หยุดหยุดหยุดปั่นกันหยุดปั่นกัน อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยถุงน่อง
ดูบอกให้ดูแค่อันนี้ก็ได้อะไร
อ้าวแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ
มันมันเป็นข้อผิดพลาด
ทำไมคนอื่นเขาไม่เสียงดังกันเลยวะ
เราอยากลองใช้ของใหม่ไพ่ทาโร่แล้วกัน มันก็ยากทุกอย่าง
อย่าว่า
อันนี้คือความหมายตามไพ่พาโร่หรือว่าตามหมาย
นี่ไงมีฉายฟ้าพอดี
ตามภาพ
ลูกเล่นมันเยอะดีจังนะ
ดีแหละ แต่มันเยอะไป
พูดจริง
ฉันไม่ช่วยอะไรบ้างเลย เฮ้ยรู้แล้ว เฮ้ยไม่มึงจะบอกทำไม เป็นผีและประโยชน์มากเลยเธอคุณพ่อ เฮ้ยเขียนเยอะๆดีแล้ว
กดเขียนเลยไปเรียงความหน้าหนึ่ง
จะร้องไห้ เป็นผีและประโยชน์มากเลยเธอ
ต้องจัดที่ด้วยว่ะ
หนึ่งสองสาม
เอาเป็น
ก็นั่นแหละครับวิธีเล่นคร่าวๆคำตอบคืออะไรน่ะเหรอ ไม่เฉลยหรอกไปลองเล่นกันเองนะ สำหรับค่าเล่นจะอยู่ที่ชั่วโมงละ สี่สิบ บาทนะครับ แต่มีราคาเหมาแบบเต็มวัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ทางร้านมีระบบสมาชิกด้วยนะ การ์ดน่ารักมากมาเป็นธีมลูกเต๋าอีกแล้ว ใครอยากจะหากิจกรรมกระชับสัมพันธ์กับเพื่อน แต่ยังไม่รู้จะไปที่ร้านไหนดี ลองมาที่ DiceCup สิครับ ส่วนครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน หรือจะพาไปเล่นเกมอะไร รอติดตามชมได้เลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ